ตาต้า ตีตี้ ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวาย สนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้า ตีตี้ ไดโนมหัศจรรย์
ตอนหงุดหงิดง่ายไม่ดี
เช้าวันนี้TataTitiTotoมาเล่นกับเพื่อนๆที่ทาวแลนด์อีกแล้ว
เจนมาเล่นเกมนี้กัน เจนว่าแก้วไหนมีน้ำมากที่สุด
เอ แก้วไหนนะ แก้วแรกมีคลิปหนีบกระดาษ น่าจะเบากว่าแก้วที่สองซึ่งมียางลบ ส่วนแก้วที่สามมีรถเด็กเล่น ก็น่าจะหนักกว่ายางลบ
ได้คำตอบหรือยังเจน
ได้แล้ว ฉันว่าแก้วที่มีน้ำมากที่สุดคือแก้วที่หนึ่ง เย่ ถูกด้วย
นี่พวกนายมาเล่นกีฬาคนแก่ทำไมเนี่ย
ใครบอกว่าเปตองเป็นกีฬาของคนแก่ ฉันว่าเด็กๆเล่นก็สนุกดีนะ
ใช่ได้ฝึกสมาธิแล้วตอนออกแรงโยนก็ได้ออกกำลังกายด้วย
ก็ฉันเห็นมีแต่คนแก่เขาเล่นกัน
ไม่ได้มีแต่คนแก่หรอกเดี๋ยวนี้เด็กๆหนุ่มๆสาวๆก็เล่นมาเล่นด้วยกันสิเจม
ฉันว่าไปเล่นสเก็ตบอร์ดกับฉันสนุกกว่าตั้งเยอะ
ขอเล่นให้จบเกมก่อนนะ
ฮ่า โอ้ยขี้เกียจรอแล้วไปเล่นคนเดียวก็ได้
ไปไหนเจมส์
เฮ้อเจมเนี่ยขี้หงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจตัวเองตลอดเลย
เดี๋ยวก็หายหงุดหงิดมาเล่นกันต่อเร็วติตี้
แกทำฉันล้ม ฉันไม่ยอมให้แกนอนสบายอยู่ในรังแน่ๆ
เจมส์ทะเลาะกับใครน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูกันเถอะ
ตามไปเร็ว
เดี๋ยวฉันจะหาหินมาขว้างแกให้ร่วงลงมาเลย
อย่านะ ฉันไม่ได้ทำให้เจมส์ล้มนะ
มีอะไรกันเหรอเจมส์
เจ้านกฮูกตาโตนะสิ มันบินตัดหน้าฉันทำให้ฉันล้ม
แล้วเจมบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ก็ไม่เจ็บอะไรหรอก แต่มันเจ็บใจน่ะ
ตาโตขอโทษเจมส์หรือยัง
ฉันไม่ได้ขอโทษ เพราะฉันบินอยู่ห่างเจมส์ตั้งเยอะ เลยไม่เข้าใจว่าฉันไปบินตัดหน้าเจมส์ตอนไหน
แกหาว่าฉันโกหกเหรอเจ้าตาโต
เดี๋ยวนะ เจมส์ล้มตรงไหน
ตรงนั้น
แล้วตาโตบินมาจากไหน
ฉันบินมาจากด้านนั้น
ขอนึกภาพก่อนนะ ตาโตบินมาจากอีกด้านหนึ่ง แล้วตาโตมาตัดหน้าเจมส์ได้ยังไง
ก็ไม่ได้ตัดหน้าตรงๆหรอก แต่ก็ทำให้ฉันตกใจจนล้ม
แบบนี้เขาเรียกว่าพานะเจมส์
เอาละสรุปว่าตาโตไม่ได้ตัดหน้าเจมส์แต่เจมส์ก็อาจจะตกใจที่ตาโตบินมา เพราะฉะนั้นตาโตไม่ผิด ส่วนเจมส์ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
งั้นฉันเข้านอนละ
หลับง่ายจริงนะเจ้านกฮูกตาโต สรุปว่าทุกคนรุมฉันใช่ไหม
ไม่มีใครรุมเจมส์หรอก และเจมส์ก็ไม่ควรหงุดหงิดหาเรื่องคนอื่น
ก็ไม่มีใครเล่นกับฉันนี่
ใครบอกว่าจะไม่เล่นกับเจมส์
เราบอกให้รอจบเกมก่อน แต่เจมไม่ยอมรอ
ก็ได้ก็ได้ ฉันผิดเอง
เอาละเราพร้อมจะเล่นสเก็ตบอร์ดกับเจมส์แล้ว ยังอยากเล่นอยู่ไหม
อยากสิ
ถ้าอยากก็ตามมาเลย เอ้า
รอด้วย
เมื่อไหร่จะเลิกเอาแต่ใจตัวเองนะ
มีพี่สาวอย่างเจนและมีเพื่อนอย่างพวกเราไม่นานก็จะดีขึ้น
น้องๆต้องมีความอดทน ไม่เอาแต่ใจตัวเอง และไม่หงุดหงิดง่าย แล้วน้องๆจะได้เล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน